ครับสวัสดีครับสวัสดีค้รับ
วันนี กับเพลงใหม่
กับเพลงใหม่ครับอัลบั้มใหม่ด้วยฮะ
อืมพี่ดังเล่าให้ฟัง ค่ะ
วันนี้ มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง ทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอฮะ
ค่ะ
กำกับโดยคุณปู่เอกสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มใหม่ด้วยอัลบั้มชื่อ
ค่ะ
The Golden Age
ค่ะในรอบกี่ปียังไงคะพี่ดัง
นะครับ ในรอบหลายๆปีเหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วก็สักพัก
<laughs> หลายๆปี
ไม่หลายๆปีสักพักใหญ่ๆแล้วมั้งครับที่ไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมา
ค่ะ
ใช่ครับงานนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับเลยฮะ
ค่ะอืม
ก็จะมีการรวมเพลงด้วยฮะ
อืม
เรียกว่าแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกๆน่าจะหายคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะมันมีจุดไหนที่ทำให้พี่ดัง กลับมาแล้วเออ
กลับมาฮึดอีกครั้ง
ก็จริงๆแล้วมันเป็นงานที่เราตั้งใจทำอยู่แล้วเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดกันไว้หลายๆฝ่าย
อืม
นะฮะแล้วก็มาเรียกว่าแต่ละฝ่ายก็ร่วมกันทำแล้วก็มารวมประกอบร่างรวมกันเลย
ค่ะ อืมมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่ดังสำหรับกับการกลับมารอบนี้หรือว่ายังคงคอนเซ็ปต์ที่เป็นดังพันกรเหมือนเดิมมีอะไรแปลกใหม่ไหมคะ
ใช่ ก็มีความแปลกใหม่ไปตามยุคตามสมัยฮะ
อืม
แต่ว่าความเป็นตัวตนก็ยังเป็นดังเหมือนเดิม นะครับก็แตกต่างกันที่
อืม
ปียุคใหม่มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรกันบ้างก็เอามาใส่ในนี้หมดเลยอย่างเงี้ยครับผม
เออ
มีความยากง่ายยังไงคะกับการทำเพลงในพศนี้
อืม
จริงๆแล้วมันสนุกมากกว่าไม่ได้มองว่ามันคือความยากหรือความง่าย มันคือทำเพลงให้โดนใจเรานั่นแหละ ใช่ไหมฮะคือว่าบางทีแบบถ้ามานั่งคิดว่าจะต้องทำเอาใจทุกคนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากแต่ว่าเราทำให้รู้สึกว่าเรามันถูกใจเรามันดีพอสำหรับตัวเราเองแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่อืม อ่าเอาตัวหลังอืม
คือเอาตัวเองเป็นหลักใช่ใช่ครับผม
พี่ดาวซึ่งทำอยู่นานไหมกว่าจะแบบเปิดตัว
ค่ะ
ก็นานเหมือนกันนะครับใช่ก็มีการเตรียมงานกันนานเหมือนกัน
อืม
ก็จริงๆแล้วมันก็จะได้เห็นกันชัดๆเลยก็น่าช่วงปลายปี ก็น่าจะเป็นอัลบั้มที่ออกมาอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ อืมแต่สำหรับเพลงนี้เองพูดกลับมาถึงเพลงนี้เพลงที่พี่ดังถ่าย MV เองตรงนี้สำหรับเพลงนี้เองพี่ดังรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ คือมันเป็นการร้อยเรียงเอาเรื่องราวความทรงจำตั้งแต่สมัยอัลบั้มแรก
ค่ะ
นะฮะจนมาถึงอัลบั้มปัจจุบัน
อืม
มันถึงชื่อว่า Golden Age นั่นเองนะก็คือเป็นยุคที่เรามีความสุขด้วยกันมายุคที่เราแบบเฮฮาปาร์ตี้กันมาตั้งแต่เราเด็กจนเราเติบโตขึ้นมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้อเพลงมันก็จะเป็นเพลงเป็นการเอา ชื่อเพลงของดังทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะฮะหรือเพลงที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ย
อืม
มาร้อยเรียงกันอยู่ในเพลงเพลงนี้
อยู่ในเนื้อเพลงนี้ด้วย
ในเพลงนี้ด้วยใช่
แสดงว่าเพลง
อืม
มันก็
นี้สามารถทำความรู้จักพี่ดังได้หมดเลย
ใช่ครับมันก็จะเป็นเนื้อเพลงของดังทั้งหมดอยู่เกือบทั้งหมดแหละไม่ได้เกือบทั้งหมดหรอกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อยู่ในเพลงนี้มันก็จะพูดถึงว่าเพลงคือมันก็จะเปรียบเทียบเหมือนชีวิตรักคนเราอย่างเงี้ยเหมือนคนเราเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันวันเก่าๆมันจบไปแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นรอยยิ้มก็จะเกิดขึ้นก็เหมือนกับการที่หยิบเพลงของดังขึ้นมาฟังเหมือนกันบางคนอาจจะเติบโต
อืม
แยกย้ายกันไปทำงานมีภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยฮะพอถึงเวลาแล้วก็พอได้ฟังเพลงแล้วก็บรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมามันก็สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยทุกเพลงของฉันมันเลยเป็นของทุกๆคนนั่นเอง
อ่า ค่ะ อ่าแต่คือเราชอบแล้วเพลงนี้มันก็คือตั้งต้นจากเรานั่นแหละ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วในส่วน
เพลงนี้เป็นเพลงเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟก่อนฮะ
ปล่อยออกมาก่อนเรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อยใช่ครับผม
อ่า
แสดงว่าจะเสิร์ฟเรื่อยๆเลย
ค่ะ
เสิร์ฟเรื่อยๆครับปีนี้เสิร์ฟเรื่อยๆ
ค่ะ เนาะแฟนๆก็ไม่ต้อ่งแบบ
ใช
ไม่ต้องเรียกร้องแล้วเพราะมาละ
มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะกลับมาในส่วนของการถ่าย MV เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ดังพล็อตเองหรือว่าอะไรยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ก็จริงๆแล้ว กับพี่กู่เนี่ยนางเองก็ทำงานกันมา ตลอดตั้งแต่อยู่
ค่ะ
RS เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างรู้ใจกันแล้วก็พี่กู่ก็รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม อืม
ก็ส่งเพลงให้พี่กู่ฟังครับแล้วก็ คือ MV นี้มันเป็น MV Reminding มัน MV ของความคิดถึง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นการแบบทริบิวต์ให้กับผลงานเพลงที่ผ่านมาของเราด้วยให้กับนักแต่งเพลงทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย
อืม ค่ะ
ทำเรื่องขอลิขสิทธิ์เอา MV ตั้งแต่อัลบั้มแรกอย่างเงี้ยครับมาตัดสลับมัน
อ๋อก็จะมีอยู่ในนี้ด้วย
ทุกเพลงเป็นการใช่เป็นการคนเห็นก็จะนึกถึงภาพนู้นภาพจะเห็นดังหลากหลายใบหน้าอยู่
ค่ะ
กว่าจะมาวันนี้
ทุกเวอร์ชัน
ทุกเวอร์ชัน ใช่ครับแต่ละ MV หน้าก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ก็จะ
คุณเล่น
ก็จะได้เห็นแฟนๆก็จะได้เห็นแบบรวม
ใช่ ใช่ ก็จะได้เห็นรวมๆความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะเป็น
ความสนุกสนานที่เคยแบบ ความสนุกสนานความทรงจำที่เราเคยแบบร่วมสนุกด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ใช่
แต่ใน MV จะมีตรงมีตกอะไรไหมเพราะว่าพี่ดังก็ขึ้นชื่อแบบว่าเรื่องเก็บ MV ที่สุดนะ
MV นี้ไม่มีตกฮะ
ซีน
เป็นความคิดถึงส่วนใหญ่
เป็นซีซั่นใหม่แล้วซีซั่นใหม่
อ่า
อืม
episode ตกเราผ่านไปแล้ว
อ่า
ใช่ แล้วก็ได้แบบทีมงานที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัย RS นะครับมาร่วมงานกันทำพี่ปุ้ม PR อย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อัลบั้มหนึ่ง
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ก็มากลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการ รวมตัวกันเป็นเกิด MV มันเป็น
อืม
MV แห่งความรักความทรงจำเกี่ยวกับบทเพลงอะไรเงี้ย
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ดังอย่างที่บอกกลับมาเจอกองถ่ายมาเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้เจอคนเก่าๆ
ร้อนดีฮะร้อนมาก
โอเค
รู้สึก
นี่แหละ
passion ยังร้อนแรงเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ไหม ร้อนไหมฮะพี่ก็รู้สึกเย็นหนาวหนาวอยู่ ร้อนร้อนข้างล่างเย็นเย็นข้าง
เออ
ร้อนร้อนข้างบนเย็นเย็นข้างล่าง นะฮะ ก็จะเน้นแบบเป็นแนวแฟชั่นดังของแม่นายยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ ก็จะมีความแบบ summer summer นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมค่ะที่บอกว่าเมื่อกี้เกริ่นมาคอนเสิร์ตใหญ่มาแน่ยังไงเอ่ยพี่ดัง
ครับ ก็จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วยังไม่อุบไปก่อนยังไม่ใช่แต่ว่ามันมีแน่แล้วล่ะมันมีแน่แล้วล่ะประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
โอ้ไว้ก่อนแต่มันมีแน่ ก็คือในปีนี้แฟนๆเตรียมเงินนะเก็บเงิน
ใช่แต่ขออุบไปก่อนว่าวันไหนสถานที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกคนแบบว่า
ค่ะ อืม
อะไรนะฮะปักหมุดรอไว้เลย
ปักหมุดรอเก็บเงินรอ
เพราะว่าไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่มานานมากก็คืองานนี้คงแบบตั้งใจเต็มที่ซ้อมเต็มที่ production เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกอย่างเต็มที่หมดใช่
อืมใช้คำว่ากลับมาทวงได้ไหมคะ
จะกลับมาทวงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนจะบัญญัติแต่ว่าก็เป็นงานที่เราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวมานาน
<laughs> อ่า
งานที่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของดังคงไม่ธรรมดา
พี่ดังรับรองได้ไหมว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะใช่ใช่เพราะทีมงานเราค่อนข้างแน่น
อืมเรา ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกคือทุกคนก็รวบรวมไอเดียกันเราไม่ได้ทำมานานอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแบบสิ่งที่เราอยากทำมากมาย
อืม
อ่านอยู่แล้วเนาะ
ใช่ในขณะที่สังขารเรายังทำได้อยู่เราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนเพลงเรามีความสุขที่สุดอะไรเงี้ย
อ่า อืมเราก็จะเตรียมปล่อยของ
ปล่อยของเต็มที่อย่างที่บอกคือ เราก็โตขึ้นโตขึ้นทุกวัน
ค่ะ
มันก็จะมีสิ่งที่เราฝันเราอยากจะทำ แล้วเรายังทำได้อยู่ก็จะทำร่างกายเรายังไหวอยู่ทำอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูฮะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีผ่านไปผ่านไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะมีบางอย่างที่เรา ทำได้มากขึ้นกับบางอย่างที่เรา ทำได้น้อยลงตามกายภาพกันไป
อ่า ค่ะสุด
อย่างเช่นหุ่นก็จะพยายามรักษาหุ่นให้ได้ตอนนี้ยังผอมอยู่ก็จงรักจงชมความผอมของนางไว้
เนี่ย
อ่า
ก่อนอย่างนี้ใช่
จริง
อนาคตอาจจะไม่รู้ใช่ไหมฮะ อาจจะตัวใหญ่ขึ้นก็ได้
ค่ะพี่ดัง
ตามวัยครับ
สุดท้ายให้พี่ดังฝากผลงานเพลงแล้วฝากอัลบั้มพี่ดังนิดนึงว่ามันยังไง
วันนี้ขอบคุณทุกๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆแขนงเลยที่รักกันมาตลอดเลยนะฮะติดตามผลงานของดังมาโดยตลอด 26 ปีด้วยนะฮะวันนี้พี่จี๊บก็มาแล้วก็ขอบคุณแบบ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยที่วันนี้เปิดกองกันไกลนิดนึงฮะแต่ว่า
ค่ะ
ภาพสวยแน่นอนเลยเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณหลายๆฝ่ายเหมือนกันขอบคุณทั้ง RS Universal Music นะฮะที่อนุญาตให้เราเอาเพลงมา เอามิวสิกวิดีโอต่างๆเอาภาพเก่าๆมา remind ให้เป็นของขวัญให้กับทุกคนก็ขอฝากอัลบั้มใหม่ The Golden Age นะครับดัง The Golden Age กับซิงเกิลเปิดตัวนะครับเพลงเขาทุก
ค่ะ
กับซิงเกิลเปิดตัวนะครับทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอ
อืม
ครับเพราะว่าทุกเพลงของดังก็ยังเป็นของทุกคนจริงๆครับผม
อ่า ค่ะพี่ดังแล้วก็รบกวนถามเรื่องส่วนตัวนะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าผอมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแฟนๆหลายคนก็แบบ
ครับ
รู้สึกทึ่งมากกับหุ่นของแม่นายตอนนี้คือมันแบบ
ครับผม
slender มากพี่ดังดูแลตัวเองยังไงณตอนนี้
ก็ คือ ความอ้วนคือความมีอายุนั่นเองบอกถึงอายุจริงไหมพี่จี๊ดจริงป่ะ ไม่คิดว่าอย่างนั้นนะคือแบบว่าสิ่งที่ยากกับการดูแลตัวเองมันก็คือการคุมน้ำหนัก
<laughs> ค่ะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นนางก็จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะว่าการที่เราจะ Sign หรือว่าการที่บ่งบอกถึงความมีอายุเนี่ยมันก็คือการมีน้ำหนัก
อ่า
ใช่อันนี้เป็น fact ใช่ไหมฮะถ้าเราอ้วนขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกว่าเรา
โอเค
จะมีความมีอายุขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆแล้วก็แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย
อ่า อืม ค่ะ
อย่าไปเครียดเรื่องงานมากนะงานก็เครียดให้มันเป็นตามปกติแต่ว่า
อืม
หาเวลาให้ตัวเองแบบ ออกกำลังกายและให้ทานอาหารมีประโยชน์อย่างเงี้ยและทุกครั้งที่เราเห็นตัวเองเราจะรู้สึกว่ามีกำลังใจในการ ทำงานอื่นๆดำเนินชีวิตอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม ค่ะ
เมื่อเราดูดีปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นดีๆก็จะเข้ามาหมดเราก็จะคิดดีทำดีความมั่นใจเราก็จะเกิดเราทำอะไรเราก็จะทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาพะว้าพะวงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะเรามั่นใจเรามันคือสิ่งที่ดีฮะมั่นใจในทางที่ดีนะ
อ่า อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะอืม
ใช่
ก่อนหน้านั้นคือพี่ดังเคยประสบปัญหาแบบนั้นอยู่ใช่ไหมที่น้ำหนักขึ้น
เคยใช่ใช่
อ่า
แล้วแบบเราไม่ยอมเราออกมาจากบ้านเลยเราดูความมั่นใจของพี่ดัง
เออ
ก็ ตั้งใจไว้เลยว่าถ้าใส่กางเกงตัวนี้ไม่ได้ก็จะไม่เริ่มทำงานเพลง
อื มเอาจริงๆตอนเนี้ยคือเอวเท่าไหร่พี่ดังนะตอนเนี้ยที่ใส่เนี่ยเรา
<laughs> ใช่ พี่ยัง ไม่ได้วัดแต่ว่าคือจะเอาเสื้อผ้าตัวเองเป็นหลักแหละ
หูเล็กมาก
อ่า
ถ้ากลับไปใส่ไอ้ตัวเล็กๆไม่ได้เนี่ย
ใช่ คือบอกเลยว่าตอนแรกๆอยากจะร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
คือแบบมันยังมันไม่มันติดอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้นใช่
มันไม่ขึ้น
ก็แบบ ก็ยังตอนนั้นยังไม่มีกำลังใจ
ค่ะ
ใช่ก็รู้สึกว่าทำไป ก็อยู่ไปวันๆน่ะอยู่ไปวันๆแต่ว่าก็ยังไม่ท้อนะ
ค่ะ อืม
ก็คือแบบคุมอาหารดูแลตัวเองเพราะรู้ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า จะฉันจ่ายเงิน10,000ฉันขอผอม 20โลอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ได้เลยอืม อืม
มันต้องใช้เวลาอย่าแบบใครที่ประสบปัญหาเดียวกันอยู่เนี่ยอย่าใจอย่าแบบ
ท้อเนาะ
อย่าท้อแล้วอย่าแบบบางคนแบบ
ประสบปัญหาอยู่
อยากจะกรี๊ดอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องทำใจว่ามันต้องใช้เวลา
อืมพี่ดังใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะพอจำได้ไหม
ไม่กี่เดือนเพราะว่านางแบบคุมแบบ
ตั้งใจเลย
ใช่นางคุมแบบเป็นจริงเป็นจังคือจะพกตาชั่งเลยอ่ะ คือจะฉี่ จะกินน้ำคือนางจะมอนิเตอร์หมดเลยเราจะต้องดูใช้แล้วมันจะลงเร็วเพราะเราอยู่มันตลอด
ค่ะ ก็คือระเบียบวินัย
วินัยต้องแน่นใช่ใช่
อืม
พี่ดังที่บอกว่าท้อเคยแบบตอนนึงที่มันรับไม่ได้เราคือ ถึงขั้นไหนพี่ดังถึงขั้นแบบว่านอยถึงขั้นไหน
ก็ถึงขั้นแบบไม่อยากไม่ไอซีแบบเงียบไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ให้คนถ่ายรูป
อืม
ใช่
ไม่ให้ถ่ายรูปคือแทบจะไม่เห็นอยากเห็นตัวเองในกระจกอ่ะ
อืม
คือวันๆก็แบบใช้ชีวิตนอนแบบ นอนเรื่อยเปื่อยคือนอนเพราะตอนนั้นเราไม่เคยอ้วนมาก่อนดังไม่
ค่ะ
อ่าพี่ดังเป๊ะมาตลอด
เคยอ้วน ใช่ใช่
อืม
พออ้วนแล้วก็จะรับไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยอ้วนเราไม่รู้ว่าต้องไปทฤษฎีไหน
ค่ะ
เริ่มจากทฤษฎีไหนก่อนว่าเราจะต้องแบบ อดอาหารเนี่ยลดคุมอาหารเพราะว่าคุมอาหารคุมยังไงคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เราก็ enjoy eating ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆศึกษาไปฮะ ก็คุมอาหารแล้วค่อยมาแบบ
แต่ไม่ถึงกับ
อืม
IF ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ๋อ
IF เสร็จแล้วก็แบบลองออกกำลังกายดู
ค่ะ
พอออกกำลังกายแล้วมันก็รู้สึกตอนแรกเราก็ไม่เชื่อในการออกกำลังกายเพราะเราไม่เคยอ้วนเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามัน
ควบคู่กันไป ค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอลองดูแล้วมันสมมติว่าวันหนึ่งมาลง2 ขีดอย่างเงี้ยอ่ะพอออกกำลังกายแล้วกลายเป็นลง4 ขีดเอาวะก็ดีอ่ะพรุ่งนี้ออกอีกอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ่า อ่าค่ะพี่ดังมีการปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นนั้นไหมคะหรือว่าไม่
ไม่ฮะไม่ฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาเรามีโอกาสได้ไปทำหน้าทำอะไรก็
ก็จะ
หมอก็จะทักคนเองว่าทำไม
เออ
เขายิ้มบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเขาจะไม่ค่อยทักตรงๆเขาก็กลัวเราเสียเซลล์เหมือนกัน
ค่ะอืม ค่ะ
เออเขากลัว
อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือใช้เวลาไม่ถึงปีเพราะเราอยู่ในระเบียบวินัย
ใช่ ไม่ถึงปี 6 เดือน 4 เดือนนางก็ทำได้แล้ว20
กลับมาร่างเดิมเลย
กิโลค่ะ
อืม
ใช่ต้องห้ามแบบเขาบอกคนที่แบบ
อยู่ในระเบียบ
พร้อมจะผอมจริงๆอ่ะมันต้องตัดตั้งมันต้องตัดได้อ่ะเขาบอกคนที่ยังไม่ผอมคือคนที่ยังไม่ซีเรียสกับมันมากคือแบบมื้อนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยอดเอามื้อนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าอย่าผัดอย่าผัดวันประกันพรุ่ง
อย่าผัดวันประกันพรุ่งใช่ถ้าตั้งแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจให้เต็มที่เลย
ทำเลย อืม
ทุกมื้อ
ค่ะ
เพราะว่ามีเวลากินอีกเยอะ
อืม
ใช่
แต่พี่ดังไม่ถึงขั้นตอนนั้นไม่ถึงขั้นแบบเป็นซึมเศร้าใช่ไหมพี่
เนาะ
ไม่ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าแต่แค่ว่าเป็นความหมดอะไรตายอยากในการทำงาน
อ่า อ่า
ชีวิตมันน้อยเนาะ
ใช่เพราะว่าชีวิตเรามันต้องขายทั้งเพลงขายทั้งตัวตนด้วย
ค่ะ
ภาพลักษณ์ก็สำคัญถ้าเราจะออกมาแบบว่า อ้วนถูกเนี่ยก็จะกลาย
กลับมาอีกแล้ว
ก็ไม่ได
เป็นแบบ
้
มันก็แบบ มันก็ยังไม่ทันออกก็รู้สึกว่าเทปก็น่าจะขายไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
หรือเพลงก็อาจจะขายไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยออกมาเป็นหุ่นแม่นายแบบนี้แบบทุกวันนี
ก็เลยต้องสู้สู้ใช่ฮะก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองตลอด
้ อืม ค่ะ อืม
จนใส่กางเกงตัวนี้ได้แล้ว
พอเป๊ะแบบนี้ก็เลยกลายเป็นแม่นายที่เพื่อนๆในโซเชียลแบบว่า ให้การตอบรับดีมากกระแสตอบรับดีมากไม่ว่าแม่นายจะโพสต์อะไรก็
ครับผม ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์แต่ต้องขอขอบคุณ
support
moment ช่วงที่อ้วนด้วยที่เรา
เออ
ไม่สามารถออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์เล่นพิมพ์เล่นอะไรของเราไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ อืม
หาเพื่อนแก้เหงาบางทีใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะทุกคนมันมีโอกาสให้เราเสมอแหละทุก ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของชีวิตอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มองให้มันกว้างๆมองหลายๆอย่างอย่างเงี้ยื
อ ม
ใช่บางคนวันนี้เราอาจจะเศร้าเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้แต่เราก็เห็นมันจะมีโอกาสนะโอกาสสำหรับสิ่งใหม่ๆมันก็จะมีให้เราอยู่เสมออยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อถอยนะฮะ
อืม ค่ะมันก็เลยเป็นจุดคือจุดเริ่มต้นของการแบบโซเชียลแบบเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลท่านหนึ่งก็มาจากการที่พี่ดังไม่ได้ออกจากบ้านแล้วแบบ
ใช่
โซเชียล
ใช่ฮะใช่
อืม
ทีนี้มันต้องมีวิธีรับมือการใช้โซเชียลยังไงแบบคอมเมนต์มีทั้งบวกทั้งลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างดังเนี่ยโตมาเป็นนักร้องโตมากับพี่ๆสื่อมวลชนคือเติบโตมากับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว
อืม
คือเราจะไม่ค่อยอันนี้มันจะไม่ค่อยเป็นอุปสรรคสำหรับดังเท่าไหร่
อืม
คือดังจะค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็รับได้
ค่ะ
แต่ว่าเราจะ handle ยังไงให้มัน กับ คอมเมนต์ที่มันดูซีเรียสจังเลยอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันผ่อนคลายกลายเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเบาบางลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะให้ความกระจ่างมากกว่าบางคนเข้าใจอะไรผิดหรือว่าอะไรคอมเมนต์ที่มันแรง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 อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็แค่ยิ้มต้องอารมณ์ดีนะเวลาเราทำงาน ไม่งั้นเจ๊งหมู่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ขึ้นด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
ขอไอนิดนึง
น้องดังสรุปแล้วน้องดังใช้แอดมินกี่คน
แต่สบายดีนะฮะ แอดมินเหรอฮะ
ใช่
เออเห็นเขาว่าเรามีทีมนะ
อัน 200คน
โอ้โห
เออ
ก็ว่าไปนู่น
ว่าไป
ไม่ถึงหรอกครับ
อืม
ก็อยู่กันไม่กี่คนหรอกเพียงแต่ว่าเราก็แบบอย่างที่บอกคือเวลาเรามีเวลาว่างต้องอยู่กับมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือถ้าทำอะไรก็ต้องทำ แต่คนทำอะไรแล้วก็ทำเต็มที่อ่ะ
ค่ะ
ใช่จริงๆมันก็เริ่มไม่คือมันก็เริ่มจากการ
อืม
เป็นเพจที่มีไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารของดังเท่านั้นเอง
อืม
แล้วมันก็ develop พัฒนาไปเรื่อยๆมีก็เริ่มคุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรพอเราอ้วนเราก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอ้วนก็ไม่กล้า
ค่ะ เออ ค่ะเออ
ก็เลยอ่ะคุยเรื่องอื่นอ่ะคนอื่นก็คุยอะไรกันเราก็คุยกันบ้างเลยช่วงที่เราตอนนั้นนางก็ถือว่านางก็ได้พักจริงๆนะเพราะว่านางก็ไม่ได้คิดว่านางจะคือสมองเราโล่งจริงๆอ่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้คือนาง ทำงาน
หนักมาตลอด
ทำงานเสร็จปุ๊บก็ต้อง คิดเตรียมงานคิดคอนเซปต์ใหม่ทำคิดงานใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็คิดต่อไปเรื่อยๆคือมันใช้ความคิดตลอด
อืม
ช่วงนั้นคือช่วงที่แบบฉันไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันจนกว่าเราจะผอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็เลยแบบเป็นช่วงที่ไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่
ตรงนั้นแล้วมันก็ดีไปอีกแบบนึงครับ
อืม
แล้วอย่างข้อความแซ่บๆอย่างเงี้ยใครเป็นคนคิดพี่ดังพี่ดังหรือเปล่า
จริงๆแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับแอดมินเราด้วย
อ่า
นะเราก็ต้องมีแอดมินที่ดีที่เข้าใจเราอะไรเงี้ยคือแอดมินก็จะซึมซับความเป็นดังเยอะเหมือนกัน
อืม อ่า
นะฮะคือบางทีเนี่ยแบบอ้าวบางทีแบบ คือ การพูดกันจาทุกอย่างอ่ะมันได้ความเป็นเราไปเยอะพอสมควร
ค่ะอืม
คือแอดมินก็จะคลุกอยู่ด้วยกันมันมาพอสมควร
ก็เลยรู้เลย
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
แต่แอดมินก็รู้ถึงแบบว่าเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยนะตอนนี้ทุกอย่างด้วยเหมือนกันพี่ดัง
อืม ใช่ คือทุกอันมันเป็นกระแสหมดเลยพี่
ใช่ใช่ฮะ
เออ
ดัง
ใช่เรามันทำให้เราเนี่ยอ่านทุกๆเพราะมันก็จะมีพันธมิตรกันเพจคนนู้นคนนี้เขาก็แบบ
ค่ะ
มาทักมาคุยกันอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราอ่านไปด้วยไง
อืม
เราอ่านเราก็เลยเสพข่าวไปด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันไหนที่เราเห็นว่าเอออันนี้มันตลกจังเลยอะไรเงี้ยเป็นโจ๊กกับขำแล้วก็แบบขึ้น topic เล่นๆอะไรเงี้ย
อ่า
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจที่ให้ความบันเทิงคลายเครียด
อืม
เหมือนหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะอันนะฮะ
อ่า
ไม่มีการทะเลาะอะไรกับใครทั้งนั้นใช่ไหมพี่ดัง
ไม่มีเราจะไม่มีการแบบ สร้างศัตรู
เออ
หาแต่มิตรภาพกัลยาณมิตรอย่างเดียวอะไรเงี้ย
แล้วถ้าอย่างบางคนเขามาอ่านของเราแล้วแบบมันไปโดนเส้นเขาอย่างเงี้ยพี่ดัง
ก็อันนั้นเราก็ต้องเราอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังอยู่แล้วที่แอดมินทุกคนจะต้อง
เออ
พึงสำนึกไว้ตลอดเวลาที่ทำงาน ภาษาที่ใช้ก็ต้องให้ภาษาที่มันถูกต้องไม่เป็นภาษาอะไรที่มันรุนแรงหรือไปกระทบกระทั่งจิตใจคนอื่น
อืม
เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ค่ะ
คือพี่ดังทำมาเพื่อความบันเทิงมากกว่า
ใช่ใช่มาคุยกันอัปเดตกัน
อืม
ชีวิตกันทุกคนก็มีความอารมณ์ขันหมดในตัวแหละมันก็ได้ปล่อยของปล่อยมุกกันในยามเหงาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยู่โซเชียลส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียว
อืม อ่า ก็มองให้เป็นเรื่องสนุก
อะไรอย่างเงี้ยก็ตอบอะไรตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ตอบไปตามใจฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ถึงเวลาเจอกันหน้าถึงเวลาเจอกันหน้าต่อหน้าตัวต่อตัวก็จะไม่ค่อยกล้าคุยกันใช่ไหมแต่ถ้าในเพจเนี่ยโอเคมันไปได้อีก
เออ
step นึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่า พี่ดังมองไหมคะว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนสำหรับเพจตัวเองหรือไปเรื่อยๆแบบนี้
เราก็ทำไปเรื่อยๆมากกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอยู่บนความไม่คาดหวังแต่ว่า
ค่ะ อืม
พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ชอบรู้ว่าคนที่ ติดตามเราก็ชื่นชอบอะไรกันเราก็พยายามหาสิ่งดีๆแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นประโยชน์เป็นสาระให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
ไม่ใช่ว่าไร้สาระอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ต้อง
อ่า
มีความขำขันอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่ามันคือตัวตนเรา
เนาะโอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคพี่ดังขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณมากค
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
รับ
อินเสิร์ตนะคะ
อากาศดีจังเลยฮะ
ดีมาก
จักรแล้เปียกเลยเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าจะได้เห็น